เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เราจะมาท่องคำคล้องจองด้วยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆลืมคำคล้องจองที่คุณครูเคยพาท่องหรือยัง คำคล้องจองสุนัขนะคะ เรามาทำท่าแล้วพูดไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ห้องห้อง บ๊อกบ๊อก เห่าบอกให้รู้ มาสิมาดู ไม่รู้ว่าใครมา สัปดาห์นี้คุณครูบอกว่าเราจะมาเรียนหน่วยอะไรกันคะ สัตว์โลกน่ารักนั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเล่นเกมจับผิดภาพกันค่ะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย อะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างคะ คุณครูนับ1ถึง10แล้วเราจะมาเฉลยด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆเก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆ ที่บ้านเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรไว้บ้างคะ บ้านน้องนิชาเลี้ยงอะไรคะ เลี้ยงหมา บ้านน้องมิกเลี้ยงอะไรเอ่ย เลี้ยงไก่ บ้านของเพื่อนๆเลี้ยงอะไรกันบ้างคะ เยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งหมูทั้งไก่ สุนัข แมว ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมารู้จักความหมายของสัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่คนเราเลี้ยงไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ แบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือ เลี้ยงไว้ใช้งาน ประเภทที่ 3 เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร ต่อไปเราจะไปดูนะคะ สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภท มีสัตว์อะไรบ้าง สัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สุนัข แมวเหมียว กระต่าย ปลา สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ม้า ลา และก็มีสุนัขด้วยนะคะ ที่หลายๆบ้านจะนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร ยกตัวอย่างเช่น เป็ด ไก่ หมู และวัวนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะคะ บ้านของเด็กๆ มีสัตว์เลี้ยงประเภทไหนกันบ้างคะ งานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ มาหนึ่งตัวแล้วระบายสีให้สวยงาม ส่วนบ้านใครที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้นะคะ ให้เด็กๆวาดสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆชื่นชอบมานะคะหนึ่งตัวแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ